ก่อนชมรายการ Reset ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก CBN Thailand นะครับ ถ้าอยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้น หรืออยากได้รับคำปรึกษา สามารถโทรหาเราได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์
ด้วยความที่กิฟเนี่ยเกิดครอบครัวอยู่ในสังคมคนจีน ทุกครั้งที่นัดรวมญาติกันเนี่ยค่ะกิฟจะโดนเปรียบเทียบทั้งในด้านดีแล้วก็ด้านที่ไม่โอเคมากๆทำให้กลายเป็นคนที่กดดันแล้วก็กลายเป็นคนที่เงียบจนมาถึงปีหนึ่งเทอมสองก็เป็นช่วงที่ กิฟโดนเพื่อนใส่ร้ายเข้าไปเรียนในวิชาหนึ่งอะค่ะหนูก็รู้สึกว่าเพื่อนไม่ไม่คุยกับหนูเลย ตอนนั้นหนูไม่รู้เรื่องเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นหนูรู้สึกเสียใจและรู้สึกโกรธแค้นกับเพื่อนคนนี้มากว่าทำไมเขาถึงกับทำกับเราแบบนี้ตอนนั้นกิฟจำได้แม่นเลยว่ากิฟ ไม่สามารถที่จะอภัยเพื่อนคนนี้ได้ แต่พี่เกณฑ์ก็บอกกับกิฟว่าให้กิฟลองอธิษฐานเผื่อเพื่อนคนนี้มันจะเป็นจริงหรอมันจะอภัยได้จริงๆหรอ สวัสดีค่ะชื่อนางสาวนัทมน นิรกธราดลนะคะ กิฟเกิดในครอบครัวที่มีญาติเยอะ ด้วยความที่กิฟเนี่ยเกิดครอบครัวอยู่ในสังคมคนจีนทุกครั้งที่ นัดรวมญาติกันเนี่ยค่ะกิฟจะโดน เปรียบเทียบทั้งในด้านดีแล้วก็ด้านที่ไม่โอเคมากๆณตอนนั้นคือรู้สึก ไม่โอเคกับตัวเองแล้วรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าไม่มีคุณค่าทำให้กลายเป็นคนที่กดดันแล้วก็กลายเป็นคนที่เงียบและไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยและณตอนนั้นก็รู้สึกว่าไม่อยากไปรวมญาติกับเขาอีกเลยค่ะ จนมาถึงช่วงเข้ามหาวิทยาลัยอะค่ะณตอนนั้นกิฟก็เป็นเด็กทั่วไปคนหนึ่งที่มีสังคมใหม่มีเพื่อนใหม่แต่ช่วงปีเฟชชี่ปีหนึ่งเนี่ยเขาเนี่ย จะมีการให้เลือกชมรมมาสามชมรมซึ่งในสามชมรมเนี่ยกิฟก็ เลือกชมรมคริสเตียนตอนหรือว่าเรียกว่าการเปิดโลกกิจกรรมก็ได้ค่ะตอนนั้นก็เข้า ในซุ้มคริสเตียนตอนนั้นที่ที่เข้าไปเพราะว่าคนมันน้อยอยากจะกลับหอพักเร็วๆอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากรอนานเพราะเนื่องจากตอนนั้นฝนมันตกด้วยจนมาถึงปีหนึ่งเทอมสองก็เป็นช่วงที่ กิฟโดนเพื่อนใส่ร้ายใช้ชื่อกิฟเนี่ยค่ะมาไปด่าคนอื่นว่าเพื่อนคนนี้ไม่ดีแต่งตัวไม่ดี ชื่อสารพัดเลยค่ะจน รู้สึกตอนนั้นกิฟไม่ได้รู้เรื่องว่า เพื่อนกิฟใส่ร้ายกิฟเอง แต่ว่าตอนนั้นคือพอเข้าเข้าไปเรียนในวิชาหนึ่งอะค่ะ หนูก็รู้สึกว่าเพื่อนไม่ไม่คุยกับหนูเลย ตอนนั้นหนูไม่รู้เรื่องเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นหนูก็รู้สึกเอะใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น จนมาถึงวันหนึ่งอะค่ะ มีเพื่อนคนหนึ่งมาบอกกับหนูว่าคุณไปทำอะไรกับเพื่อนเขา ตอนนั้นคือจากที่ กิ๊บมีเพื่อนเยอะ มีคนรู้จักเยอะ กลายเป็นคนที่ไม่มีเพื่อนเลย ไม่มีใครคบกับหนูเลย ตอนนั้นรู้สึกเสียใจและรู้สึกโกรธแค้นกับเพื่อนคนนี้มากว่าทำไมเขาถึงกับทำกับเราแบบนี้ ตอนนั้นก็รู้สึกไม่เข้าใจตัวเองด้วย แล้วรู้สึกยิ่งด้อยค่าตัวเองอีกว่าทำไมเขาถึงไม่รักเรา ทำไมไม่มีใครรักเราเลยเหรอ ตอนนั้นก็รู้สึกงงกับตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่ามันยิ่งทวีคูณมากขึ้นในเรื่องของการรู้สึกด้อยค่าตัวเองอะค่ะ จน มาถึงช่วงหนึ่งที่หนูเข้าใกล้จะสอบเสร็จแล้วอะค่ะ แล้วก็ อยู่หอพักคนเดียว ตอนนั้นจำได้ว่าเป็นช่วงที่ฝนตกหนักมากๆ หนูก็มีความคิดที่ไม่ถูกต้อง คืออยากจะฆ่าตัวตาย ณ ตอนนั้นเลยคือเรารู้สึกว่าเรามีความคิดที่มันมืดแปดด้านนะคะ แล้วก็มันสมองมันโล่งมากนะ ตอนนั้นคือแบบไม่อยากคิดอะไรแล้ว ไม่อยากจะทำอะไรแล้ว และตอนนั้นกิ๊บไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้พ่อแม่ฟังว่าเจออะไรมาบ้าง คือกลัวว่าพ่อแม่จะเป็นห่วง ตอนนั้นก็ มีแผนแล้วค่ะว่าพอหลังสอบเสร็จปุ๊บก็จะกระโดดจากหอพักชั้นสองลงมาข้างล่างเลย คือตอนนั้นคือแบบไม่คิดอะไรแล้ว เรารู้สึกว่าไม่มีใครรักเรา แล้วเราจะอยู่ทำไม จนมาถึงตอนที่กิฟจะฆ่าตัวตายนะคะ มีสายโทรศัพท์สายหนึ่งโทรมา หนูก็ไม่รู้ว่าใครโทรมา แต่ว่าในความรู้สึกตอนนั้นอะคือต้องรับ ต้องรับสายนี้อะมันมีความรู้สึกต้องรับสายนี้ให้ได้ แล้วหนูก็รับรับสายเข้าไป คือตอนนั้นพี่เขาอะอยากจะเติมเงินโทรศัพท์ของหนู เนื่องจากว่าหนูเนี่ยทำอาชีพที่จะเติมเงินออนไลน์ในโทรศัพท์อะค่ะ แล้วพี่เขาก็โทรเข้ามา <laughs> แล้วหนูก็ร้องไห้ใส่เขา เพราะว่าหนูจำเสียงพี่เขาได้ หนูก็แบบระบายความรู้สึกของตัวเอง แล้วหลังจากนั้นก็พี่เขาก็พาหนูไปที่โบสถ์เลย แล้วหนูก็มาเจอ พี่เกณฑ์เป็นรุ่นพี่ แต่ว่าเขามาประกาศเรื่องราวพระเจ้าที่ที่โรงที่มหาวิทยาลัยอะค่ะ พี่เกณฑ์เนี่ยเขาก็เปิดข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งให้กิฟฟังอยู่ในพระธรรมบทที่ห้าข้อที่ สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ ก็คือเรื่องของการรักศัตรู จนนั้นตอนนั้นกิฟจำได้แม่นเลยว่ากิฟ ไม่สามารถที่จะอภัยเพื่อนคนนี้ได้ คือในมุมมองของกิ๊บคือมองว่าเขาทำเรามาเราต้องทำเขากลับ แก้แค้นมาแก้แค้นกลับ แต่พี่เกณฑ์บอกว่าคนที่ทุกข์ที่สุดก็คือตัวเราเอง คนที่ ทำให้จิตใจเราย่ำแย่ก็คือตัวเราเองทั้งนั้นเลย แต่พี่เกณฑ์ก็บอกกับกิ๊บว่าให้กิ๊บลองอธิษฐานเผื่อเพื่อนคนนี้ ตอนนั้นหนูก็ ก็ยอมเชื่อฟังพี่เขาอะค่ะ ก็แบบลองอธิษฐานดูว่าแบบมันจะเป็นจริงหรอ มันจะอภัยได้จริงๆหรอ กิ๊บก็ขอบคุณพระเจ้าที่พอสามเดือนผ่านไป หนูก็อภัยเพื่อนคนนี้ได้ได้อย่างง่ายดายมาก แล้วก็หนูไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงอภัยเพื่อนคนนี้ได้อย่างง่ายดายมากๆ แล้ว พอสามเดือนผ่านไปหนูก็รับเชื่อ หนูก็สัญญากับพระเจ้าว่าหนูอยากจะรับใช้พระเจ้าจนถึงชีวิตไม่มีลมหายใจแล้วอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็แบบรับใช้พระเจ้าได้ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็อวยพรให้กับกิฟมากๆ ในเรื่องของเพื่อน ในเรื่องของสังคมที่จากการที่ถูกบูลลี่ ก็กลายเป็นคนที่มีเพื่อนมากขึ้น มีสังคมที่ดีมากขึ้น ครอบครัวคริสเตียนเป็นครอบครัวที่รู้สึกอบอุ่น ทุกคนมีแต่รักกัน อธิษฐานเผื่อกัน และก็รู้สึกทุกครั้งที่ได้มาร่วมกลุ่มด้วยกันนะคะ ก็ทุกคนก็รักกัน อธิษฐานเผื่อกัน ได้กินข้าวด้วยกันเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่หนูต้องการ สิ่งที่พระเจ้าแบบเปลี่ยนแปลงหนูก็มากๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วหนูก็รู้สึกว่าพระเจ้าก็อวยพรให้กับกิฟด้วยในเรื่องของนิสัยที่ที่เรื่องของการที่ หนูเนี่ยได้อภัยกับคนนี้ได้ง่ายมากๆ เพราะว่าการที่เราให้อภัยคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากๆ แต่สำหรับพระเจ้าแล้วพระเจ้าทรง ให้เราเนี่ยให้อภัยกับคนที่ไม่น่ารัก เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยสอนว่าถ้าเราไม่อภัยคนอื่น พระเจ้าก็ไม่อภัยเราเช่นกัน พระเจ้าก็อวยพรในเรื่องของการที่เราได้รักคนอื่นมากขึ้น ได้รักกับคนที่ไม่น่ารักมากขึ้น เพราะพระเจ้าทรงเป็นแก้วตาดวงใจของเรา พอกิฟมาเชื่อพระเจ้าแล้ว รู้สึกว่าพระเจ้าก็เปลี่ยนแปลงตัวกิฟเองด้วย แล้วก็เปลี่ยนแปลงในเรื่องของครอบครัวด้วย คือจากที่หนูรู้สึกว่าไม่โอเคกับญาติเนี่ย หนูก็รู้สึกว่าได้รักรักเขาได้อย่างง่ายเหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าเราสงสารเขา เราอธิษฐานเผื่อเขาทุกครั้ง เพราะว่าทุกครั้งที่เขาไปเหมือนกับ ไปพูดในไม่ไม่เรื่องเรื่องไม่ดีกับหลานๆคนอื่นเนี่ย หนูก็อธิษฐานเผื่อเขาว่าอยากให้เขาแบบอย่าไปพูดกับคนนอกหรือว่าคนที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็รู้สึกว่าเออพระเจ้าก็แบบเปลี่ยนแปลงความคิดของหนูเองโดยที่หนูไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องไป แก้บนไม่ต้องไปไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็รู้สึกว่าพระเจ้าเปลี่ยนแปลงในภายในไม่ได้เปลี่ยนแปลงที่ภายนอกหนูก็รู้สึกว่าเออพระเจ้าก็น่ารักที่ทำให้กิฟแบบได้ได้มาสร้างสัมพันธ์กับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่รู้สึกด้อยค่ากับเราแล้วกับตัวเราเองแล้วเรารู้สึกว่าเออพระเจ้าเนี่ยแหละเปลี่ยนแปลงเราก็คือเรื่องของพระเจ้าเนี่ยเพิ่มเติมสันติสุขให้กับเราโดยที่เรารู้สึกว่าเราไม่รู้สึกมีความด้อยค่าตัวเองแล้วเราไม่รู้สึกว่าอยากจะฆ่าตัวตายแล้วเนี่ยค่ะเพราะพระเจ้าทรงเป็นความรักเอ่อเติมสันติสุขความชื่นชมยินดีทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าทรงมอบให้กับกิฟค่ะทำให้กิฟรู้สึกไม่มีความคิดที่จะฆ่าตัวตายแล้วหรือว่าไม่คิดจะรู้สึกด้อยค่าตัวเองอะไรแล้วอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะที่พระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงในชีวิตของกิฟแล้วก็ทำให้กิฟได้มีชีวิตจนถึงทุกวันนี้ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรค่ะ
หากคุณต้องการเพื่อนรับฟังหรือพูดคุย โทรหาเราได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ Inbox ที่ CBN Thailand
ตื่นเต้นเร้าใจ ลุยไปกับเส้นทางสุดมัน ไม่มีใครหยุดคุณได้ สัมผัสความตื่นเต้นเร้าใจกับล่องแก่งที่มันที่สุดในภาคใต้ ครบทุกความมัน ทั้งโหน ทั้งลุย และล่อง มาปลดปล่อยความมันกับเราได้ที่นี่โฮซันนาราฟเจอร์